ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ มีไข่ดิบ4ฟอง อันนี้แครอท อันนี้กุ้ง กุ้งนี่เลยแล้วแต่เราจะใส่กี่ตัวก็ได้นะคะไว้ แล้วก็มะเขือเทศแต่งหน้า แล้วก็มีหมูสับ แล้วก็มีไข่เยี่ยวม้า เป็นชิ้นกับหั่นฝอย แล้วก็มีไข่เค็ม เป็นชิ้นแล้วก็หั่นฝอย แล้วอันนี้ หอมแดงซอยละเอียดผสมกับใบต้นใบหอมนิดหน่อย อันนี้ผักที่จะโรยข้างบนก็มี ขึ้นช่ายกับผักชี อันนี้กระเทียมเจียวสำหรับโรย แล้วก็ เห็ดแต่งหน้า เห็ดไข่ไว้โรยหน้าข้างบนอีก เดี๋ยวนี้เราก็จะผสมกันได้แล้วนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตีแล้วเราก็ผสมน้ำไปประมาณครึ่งแก้ว น้ำนี่เรากะเองได้ค่ะ แล้วแต่ใคร จะเอาแข็งเอานิ่มแค่ไหน ตีให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ เจียวประมาณ1ช้อนนะคะ ตีลงไปด้วย เวลานึ่งแล้วมันจะได้ไม่ค่อยติด แล้วมันจะได้ไม่ติดภาชนะที่เรานึ่ง ใส่หมูที่เราเตรียมไว้เข้าไปนะคะ ใส่หมูแล้วก็ หอมแดงซอยค่ะ ที่มันมีใบหอมอยู่เล็กน้อยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ทำการตีได้ค่ะ ตีให้เข้ากัน ให้เข้ากันเดี๋ยวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าเตานึ่ง ตั้งน้ำให้เดือด เต็มที่พร้อมใส่ เราต้องหาอะไรรองมือก่อนนะคะ ก่อนยกไปตั้งค่ะ ยกตั้งแล้วก็น้ำข้างบนมันร่วงใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดนะคะ แล้วก็เอา ฝาซึ้งใหญ่นี้ครอบทับอีกทีนึง นึ่งไปประมาณ20 นาที แต่งหน้ามันนะคะ อันนี้มันสุกแค่ประมาณ 70% นะคะ แล้วก็ใส่ของนี้ จัดเรียงคือแล้วแต่เราชอบนะคะ ก็ไข่ ของอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่งได้เลย แต่งตามใจชอบแล้วผักบางอย่างเดี๋ยวค่อยใส่ที่หลัง ยำลง แล้วก็นี้เราจะเหลือแครอท แครอทเราจะแต่งมุม ก็นึ่งไปสักพักพอสุกแล้วเราค่อยมาแต่งหน้าด้วยผักแล้วก็โรย กระเทียมอีกครั้งหนึ่ง ใส่ถุงมือกันร้อนนะคะ ก่อนจับนะคะ ไม่งั้นเราจะลวกมือค่ะ นี่เราก็ วิธีการเช็คว่าไข่เมื่อกี้ไข่เราสุกแค่ประมาณ 70% นี้เราจะเช็คว่าจะสุกไม่สุกนะคะ เอาตะเกียบใหม่ๆเนี่ยเรามาลองตัวจิ้มลงไปมันจะแข็งแล้วจะไม่มีอะไรติดมัน มันแข็งๆนี้ก็คือว่ามันสุกแล้วเนี่ย อันนี้เราก็แต่งหน้าด้วยผักแล้วก็ปิดไว้ประมาณ1 วินาทีก็ขึ้นได้เลยค่ะนี่จะแต่งผัก การแต่งนี้เราแล้วแต่ตามใจชอบของ คนที่จะ ทานนะคะ จะใส่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวเนี้ยขอเอาแต่กระเทียม แห้งๆนะคะ น้ำมันเราไม่ต้องการ เพราะเราใส่ไปมั่งนิดหน่อยแล้ว ใส่เสร็จ ต้นหอมนี่บางคนเลี่ยนนะคะ จะใช้ต้นหอมแก้ม ก็ พริกไทยนี่เราจะใส่ที่หลังนะคะ ค่ะ ถ้าเผื่อเรามีเด็กกินเราก็ไม่ต้องใส่ ถ้าคนโตกินเราก็ใส่ไปในครั้งแรกที่เราตุ๋นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ โรยด้วยผัก นิดหน่อยเอาแค่พอมีสีสัน อันนี้ได้แล้วนะคะ แค่1 วินาทีค่ะ ครับ แล้วก็ยกขึ้น ทุกครั้งต้องใส่ถุงมือกันร้อนนะคะ มันจะร้อนมาก
เป็นไงบ้างครับน่ารับทานไหมผม ไข่ตุ๋นทรงเครื่องครับ เป็นไงครับน่ารับประทานไหมครับไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ